ฝั่งนี้นะครับ แบบปลูกต้นไม้ร่มเย็นมากแล้วนะครับ ประเทศไทยมีแต่อนุรักษ์กับปลูกขึ้นมาใหม่นะครับพี่ๆ ถ้าทำเสร็จรับรองนะครับ ที่นี่ก็กลายเป็นแลนด์มาร์คนะครับ เพราะว่าใกล้ตึกมหานคร แล้วก็ช่องนนทรีอะไรแบบสวยงามจริงๆนะครับ ที่นี่ ดูครับ โอ้ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนนราธิวาสนะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับ อยู่บนสกายวอล์กนะครับ บ่าวกิแหล่งเห็นนะครับ ความเปลี่ยนแปลงไปของช่องนนทรี ก็เลยอยากมาอัปเดตให้พี่ๆ FC ได้รับชมนะครับ ย่านนี้นะครับ ประเทศไทยพัฒนาไปแบบเงียบๆนะครับ พัฒนาเร็วมากนะครับพี่ๆ เปลี่ยนไปจำแทบไม่ได้ เฮาไปเบิ่งว่าจะสวยงามขนาดใดนะครับ ตอนนี้นะครับ ที่นี่นะครับ เพิ่นทำใหม่นะครับ บอกไว้เลยนะครับ เป็นคลองนะครับ แต่ว่าอัปเดตใหม่นะครับ บ่รู้ว่าเพิ่นจะทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ น่าจะเป็นทางเดินนะครับ แบบตัวเก่านะครับ เฟสแรกที่เพิ่นทำนะครับ จะเป็นทางเดินริมถนนริมคลองนะครับ ดูแบบป๊าดเจอนะครับ พี่ๆ ย่านนี่เปลี่ยนไปจำแทบไม่ได้นะครับ ไทยเอาจริงนะครับ โดนรื้อหมดนะครับ เมื่อก่อนนะครับ เพิ่นก็เริ่มทำใหม่อีกฝั่งนะครับ กลางคืนมาน่าจะเปิดไฟได้แบบสวยนะครับ แต่ว่าน้ำช่วงฤดูฝนนะครับ ก็ประกอบกับเพิ่นกำลังสร้าง กำลังทำ กำลังก่อสร้างอยู่ มันก็เลยเป็นสีนี่นะครับ เพราะช่วงฤดูฝนเนาะ ดูครับพี่ๆ ต้นไม้นะครับ แล้วก็มีราวแบบนั้นด้วยนะครับ พอมองไปทางนั้นนะครับ จะเป็นแยกถนนจันทน์ ตึก TPI นะครับ นราธิวาสนะครับ ถ้าตรงไปเรื่อยๆ ก็เป็นนะครับ โลตัสพระราม 3 ถนนพระราม 3 เด้อนะครับ อันนี้เป็นคลองช่องนนทรีนะครับ ถ้าเฮามองมาฝั่งนี้นะครับ พี่ๆ FC นะครับ นี่นะครับเป็นสะพานลอยนะครับ แต่ฝั่งนี้นะครับ เพิ่นกำลังทำสวนนะครับ กำลังสวยนะครับผม มันมีนะครับ บางที่นะครับ ตัดคลองด้วยนะครับ ตรงนั้นนะครับ ก็จะเห็นคนนะครับ นี่ครับ ประเทศไทยเปลี่ยนไปเร็วมากนะครับ พัฒนาไม่หยุดจริงๆนะครับ คนไทยเอาจริงนะครับ ดูครับ ของเก่ายังใช้ได้ แต่ว่ารื้อนะครับ ทำใหม่ ถ้าไม่รวยจริงคงทำยากนะครับ พี่ๆ แบบนี้นะครับ ต้องมีเงินสร้างจริงๆนะครับ ถึงจะสร้างได้ สุดยอดนะครับ ตรงนี้นะครับก็ปลูกต้นไม้ไว้อย่างสวยงามแล้วนะครับ ผมจะพาพี่นะครับ เดินไปตรงนี้นะครับ ว่าจะเป็นแนวใด ทางนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ทำสวนอยู่นะครับ ลองเดินลงไปตรงนี้นะครับ แต่ว่านะครับ หมดรถแมคโครแล้ว เพิ่นมีแต่พนักงานแบบนี้นะครับ รถแมคโครแม่นทำข้างหน้านู้นนะครับ โอ้ ทำแบบสวยงามอีหลีนะครับ ป๊าดเด้อนะครับ ตรงนี้ลงมาเดินได้ด้วย สุดยอดมาก นี่ครับ ทำใหม่นะครับ มีดอกไผ่ มีอะไรนะครับ กลางคืนน่าจะเปิดไฟแบบสวยๆ เลยนะครับ นี่ก็มีปั๊มน้ำนะครับ เพิ่นมารดน้ำต้นไม้ตรงนี้ โอ้ สุดยอดมาก ไม่หยุดพัฒนาจริงๆ นะครับ ทำไปเรื่อยๆ แบบนะครับ เหมือนถ้าทำเสร็จเนี่ยเป็นแลนด์มาร์คที่ดีจริงๆ นะครับ เพราะว่าเป็นทางเดินแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นทางเดินที่สวยงามนะครับ ริมคลองนะครับ น่าจะมีคนมาเดินวิ่งออกกำลังกายด้วยนะครับ หลอดไฟเพิ่นกำลังทำอย่างสวยนะครับ สวยงามจริงๆ นะครับ ไอ้นี่นะครับ เพิ่นตัดไม่ให้รถวิ่งเข้าได้ แต่ก่อนนะครับ จะเป็นทางรถ BRT นะครับ อยู่ตรงนี้ แต่เพิ่นนะครับทำไว้ไม่ให้รถวิ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ เพราะว่าเพิ่นกำลังก่อสร้าง หรือว่ากำลังปรับปรุง กำลังต่อเติมนะครับ แท่งปูนหนามากนะครับ โอ้ จะเป็นรูเป็นรูอยู่ พัฒนาจริงๆ นะครับ การก่อสร้างที่แบบน่าทึ่งนะครับ งบหลายล้านนะครับ มหาศาลจริงๆ นะครับ ต้นไม้นะครับ ปลูกใหม่ ตรงนี้ปลูกใหม่ มีตัวเก่าด้วย แล้วก็ปลูกเพิ่มด้วยนะครับ เต็มอยู่ที่นี่ ตรงนี้เป็นถนนนราธิวาสเด้อนะครับ ถ้าเฮาตรงไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นนะครับ แยกสาทร สาทรนราธิวาสนะครับ จุดนี้นะครับ อย่างสวยงามอลังการจริงๆ นะครับ สะพานลอยเนี่ยมีทุกที่ประเทศไทยนะครับ ข้างหน้านี่ก็สะพานลอย ไปอีกก็มีสะพานลอยอีก ทำอย่างสวยเลยนะครับ ดูครับ ตรงนั้นนะครับ ตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นทางลัดออกไปนะครับ น่าทึ่งจริงๆ นะครับ นี่คือคลองช่องนนทรีนะครับ ดูครับ ฝั่งนั้นก็เปิดปลูกต้นไม้ใหม่ อย่างสวยงามนะครับ ย่านนี้เปลี่ยนไป ไทยทำเพื่อบ้านเมืองจริงๆ นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นแลนด์มาร์คแน่นอนนะครับ ดูครับ ปูกระเบื้องอย่างสวยนะครับ ขนาดคลองนะครับ ยังเอางบประมาณมาทำขนาดนี้เลยนะครับ สุดยอดจริงๆ สวยงามนะครับ ถ้าทำเสร็จรับรองนะครับ น่าเดินเที่ยวชม ฝั่งนี้นะครับ แบบปลูกต้นไม้ร่มเย็นมากแล้วนะครับ ประเทศไทยมีแต่อนุรักษ์กับปลูกขึ้นมาใหม่นะครับพี่ๆ ดูครับ พอมีต้นไม้นะครับ บรรยากาศก็เย็นสบายนะครับ ใต้สะพานลอย ทางนั้นกำลังปลูกนะครับ นี่ครับ เพิ่นนำมาใหม่ มีต้นเพิ่งมาใหม่นะครับ แต่ว่าฝั่งนี้น่าจะเป็นต้นเดิมนะครับ สวยร่มเย็นนะครับ นี่คือไทยแลนด์ของจริงนะครับ แบบถ้าทำเสร็จรับรองนะครับ ที่นี่ก็กลายเป็นแลนด์มาร์คนะครับ เพราะว่าใกล้ตึกมหานคร แล้วก็ช่องนนทรีอะไรแบบสวยงามจริงๆ นะครับ ที่นี่ ดูครับ โอ้ นะครับ งดงามนะครับ เพิ่นทำเสร็จเพิ่นก็จะเอาน้ำนะครับ น้ำใสๆนะครับ เหมือนแถวคลองโอ่งอ่างอะไรแบบนี้นะครับ จะไล่น้ำนี้ออกนะครับ ยิ่งเป็นที่น่าเที่ยวนะครับ รับรองนะครับ ต่างชาติมาเต็มแน่ นี่นะครับ ประมาณนะครับ เมตร 1 กับ 20 เซนนะครับ ที่ว่าเพิ่นยื่นออกมาเป็นทางเดิน ทางคนเดินนะครับ ตรงนี้ สี่ห้า สวยมากนะครับ ดูครับ โอ้โห ร่มเย็นดี อันเก่านี่คือทุบทิ้งหมดนะครับ นี่คือดอกไผ่นะครับ แค่งบทำนี่ก็หลายล้านนะครับ สร้างถนนแถวบ้านผมนี่ได้เยอะเลยนะครับ นี่ ทางนั้นก็เริ่มปลูกต้นไม้แล้ว ไม้ริมคลองนะครับ ตรงคลองนั้นมีกล้วยไม้ ต้นไม้นะครับ ปลูกนี่นะครับ ขึ้นมาแบบสวยแล้วนะครับ นี่ ก็ข้างล่างก็เห็นด้วย เตยหอมกำลังเขียว ที่นี่เสร็จรับรองนะครับ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่แน่นอน นี่คือถนนนราธิวาสนะครับ พี่ๆ คลองช่องนนทรี นี่ก็คือกระเบื้องนะครับ ที่เพิ่นเตรียมไว้ปูตรงนี้ ก็ปูมาแล้วตรงนั้น สวยมาก ถนนกว้างนะ นราธิวาสนะครับ หลายเลนเลย ฝั่งละ 4 เลน 8 เลน แล้วก็มีอันนี้เพิ่มด้วยนะครับ สวนลอยฟ้า กลางคลองครับ คนจะไปถ่ายรูปตรงนั้นนะครับ เยอะ ตรงนี้สวยครับ จะทำใหม่ โอ้ บ่รู้ว่ามีไผนะครับ มาตรงนั้น เพิ่นถือกล้องใหญ่นะครับ ถ่าย MV เพลงหรือเปล่า สวยมากครับ ดูครับพี่ๆ เข้ามาแล้วร่มเย็นนะครับ ในอนาคตนะครับ จุดที่ผมเดินมานะครับ มันก็จะทำแบบนี้แหละครับ สวยมากครับ จากคลองน้ำเสียนะครับ ก็ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ เกิดประโยชน์มากๆ เกิดประโยชน์สุดๆ นะครับที่นี่ โอ้ ตรงนั้นนะครับ ก็มีคนมาทำโปรเจกต์ลงแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะครับ เห็นเพิ่นถ่ายอะครับ เป็นการแสดงเพลงหรือว่าอะไรนะครับ ดูครับ ต่างชาติมา ต้องหลบทางให้นะครับ กล้องใหญ่นะครับ นี่คือช่องนนทรีนะครับ คลองช่องนนทรีนะครับ จากจุดนี้ก็ทำเป็นโปรเจกต์หรือว่าแลนด์มาร์คแห่งใหม่ สุดสวยงามนะครับ ที่นี่เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์มากๆ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลาย ผมก็พาพี่ๆ นะครับ เดินมาชมส่ำนี้ก็เห็นได้ว่าประเทศไทยนะครับ ไม่เคยหยุดพัฒนานะครับ ไม่เคยโอ้อวดใครนะครับ พัฒนาไปแบบเงียบๆ นะครับ ผ่านไปเดือน 2 เดือนนะครับ เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับ หากชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ พี่ๆ FC สวัสดีครับ